เอาละฮะมาพบกับพอดแคสต์จากเกม The Quarry นะฮะค่ายสยองนองเลือดโดยที่ผมจะแยกออกมาเป็นทั้งหมด6คลิปนะฮะเริ่มกันทีละคลิปเลยผู้หญิงในป่ามาลองฟังก <c oughs> <c oughs> ันครับบรรยากาศมาส,สุดกนดีต้อนรับสู่ว Th ิสัยยศโบนัฟไกพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ so re ตกลงว่าไงเราทำได้ไหม อ่าใช่ฉันว่านะยังไงได้แล้วได้แล้วเราออกอากาศแล้วไม่ล็อกยินดีต้อนรับสู่ตอนเริ่มต้นของบีไซย์์โบน o ฟอยส์พอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเราจะพาคุณเข้าสู่ดินแดนลึกลับและสุดแปลกทำให้คุณตาเบิกกว้างทำให้คุณได้แต่สงสัยหวังว่าเราจะได้คำตอบไปพร้อมๆกันและชันเกรส แอนทอนเออผมเออผมแอนทอนเราหวังว่าจะได้พิสูจน์ถึงการมีอยู่ของสิ่งที่เหนือธรรมชาติความลึกลับในโลกแห่งความเป็นจริงอะไรนะไม่คุณคนเดียวแหละผมแค่อยู่กับความจริงล้วนๆผมจะคอยชักนําคุณกลับมาตอนที่คุณหลงทางไปไกลเกินคุณพูดถูกฉันโชคดีมากที่มีเพื่อนแบบคุณไม่เพื่อนต้องเล่นโบลติงแล้วไปสนุกด้วยกันเราก็เพื่อนร่วมงานที่ทั้งอัดรายการพอดแคสต์ถ้าไม่มีเราแล้วใครจะตรวจหาความลึกลับของโลกนี้ล่ะ ไม่รู้สิ FBI มั้งหรือไม่ก็พอดแคสต์อื่นๆอีกมากมายทำไมทุกเรื่องต้องมี FBI ด้วยอย่าให้ถามนะว่าเขาทำอะไรให้ประเทศบ้างแอนทอนแม้ว่าจะเป็นแนวคิดยุคห้าศูนย์แต่ก็ใช้ได้กับทุกวันนี้นะโอเคโอเคสรุปว่าพอดแคสต์นี้เป็นเรื่องรักชาติใช่ไหมโอเคนี่เป็นตอนแรกของเราบางทีเราน่าจะทำให้ผู้ฟังของเราสบายใจขึ้นบ้างแต่ฉันเจอกับอะไรบางอย่างและมันเป็นเรื่องประหลาด S <S ผมคงได้เสียใจทีหลังแน่แต่เอาไงก็ว่ามาคุณคิดย mm ังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้วัยรุ่นหกคนในป่าศพหนึ่งศพจู่ๆก็หายไปมีศพคนตายที่ตัวใหญ่หายไปเหรอไม่ฟังแคสิี่ไรุ่นหกคนเข้าไปในป่าใหญ่ที่ควรจะมีผีสิงใช่ไหมมีคนหนึ่งเดินออกนอกทางและชนเข้ากับศพคนตายโอเคคุณพูดว่าชนงั้นผมให้คุณเล่าต่อกันแล้วกันนะ และนี่คืออะไรที่สุดแปลกของเรื่องนี้พอพวกเขากลับมาพร้อมกับตำรวจศพไม่มีแล้วผู้หญิงที่ตายไปได้หายไปแล้วผมเดาว่าตำรวจคงเห็นรอยลากศพนี้บนพื้นไม่ไม่มีเลยสรุปว่าไม่มีศพไม่มีอะไรที่บอกว่าเคยมีศพเลยเด็กๆโกหกชัวคุณนี่ทั้งพูดและจินตนาการเหมือนตำรวจเลยนะน่าเสียดายที่ฉันไม่อยู่ที่นั่นนะ โชคร้ายที่คุณไม่อยู่ที่นั่นให้ถูกฆ่าตายใช่ไหมไม่ถ้าอยู่ที่นั่นคงได้คุยกับตำรวจแล้วและฉันว่าฉันคงแนะนำอะไรพวกเขาได้แน่โอ้คุณบอกว่าคุณอยู่ในที่เกิดเหตุสินะเหมือนฆาตกรที่กลับมาเนี่ยผมจะรู้ได้ไงว่าคุณไม่ได้ทำฟังให้ดีนะแอนทอนที่จะบอกคือถ้าฉันเห็นตำรวจฉันคงไปเชื่อเหลือพวกเขาแน่นอน โอเคแล้วเกิดเหตุที่ไหนอะไรยังไงตอนเหนือของนิวยอร์กป่าแฮกเก็ตหรืออะไรสักที่มันเคยเป็นเหมือนขนาดใหญ่แต่ตอนนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลจำนวนหลายไร่โอเคอาท่าเป็นแบบนี้ล่ะเด็กๆบุกรุกพื้นที่ส่วนบุคคลแล้วเจ้าของก็เลยเรียกตำรวจมาเด็กๆก็เลยกุเรื่องเกี่ยวกับคนตายเพื่อจะเอาคืนไม่มีทางที่เด็กพูดมันน่าเชื่อถือมากก็ได้งั้น เป็นเรื่องจริง,รงปไปเลยแล้วคุณรู้ได้ไงว่าที่เขาพูดมันน่าเชื่อถือนี่แหละที่ฉันค้นมาเด็กที่เห็นเหตุการณ์โพสต์วิดีโอเกี่ยวกับเรื่องที่เขาเห็นศพ<บ>เขากลัวจะโถหดและอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาอายุ15เขากลัวกันมากเกรซมองหน้าผมแล้วบอกทีว่าคุณไม่ได้ส่งข้อความหาไวรุ่นในเน็ตไม่แน่นอนมัต้องเป็นเพื่อนกันก่อนสิถึงจะส่งข้อความกันได้คำขอของเพื่อนฉันยังดำเนินการอยู่นะไม่ไม่ไม่ ฉันต้องช่วยเขาเรื่องแบบนี้มันทําให้เด็กมีปัญหาในอนาคตได้นะก็บอกความจริงไปสิถ้ามีศพก็คงเป็นฝีมือหมีแค่นั้นแหละแล้วมีแบบไหนล่ะที่ฆ่าเหยื่อแล้วทิ้งเอาไว้เราค่อยกลับมากืนทั้งตัวในตอนช่วงบ่ายอ่ะอาจจะมีสองหมีก็ได้ตกลงคุณจะบอกว่าเป็นหมีโลกมือกันใช่ไหมนี่มันน่าสนใจมากเป็นรั้งแรกที่คุณพูดออกมาได้น่าฟังมากที่สุดการบุกรุกอนาเขตของหมีมันอันตรายโอเค ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ถูกกินสรุปว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะไม่ที่ฉันจะบอกคือเธออาจจะถูกกินแต่ไม่ใช่จากสิ่งมีชีวิตที่ถูกรู้จักเอาแล้วไงอะไรเปิดใจบ้างสินี่แหละประเด็นละตอนนักเลสผมอยากจะเปิดใจอยากทำมากเลยแต่ใจผมมันปิดกั้นอยู่ะต้องไปหลักฐานและข้อเท็จจริงถึงจะเปิดเผยได้สบายมากฉันจะล่อให้มันเปิดออกมาทีเดีวนิดโดยเรื่องเดี๋ธรรมชาติของฉันเอง เรื่องแปลกๆใช่ไหมใช่แน่นอนแน่นอน e วันนี้ต้องปแปลกทั้งวันแล้วถ้าแบบนี้ล่ะฉันจะติดต่อไปหาเด็กคนที่โพสต์และให้เขาเอาหลักฐานจริงๆจ,จ,จากป่าน,นั่นมาให้ดูแล้วคุณต้องเปิดตาเปิดใจรอชมมันได้เลยเออโอเค ได้เลยเกี่ยวก้อยสัญญาสัญญาถ้าคุณมีหลักฐานจริงๆให้กับผมแล้วผมจะพิจรารณาการดูถูกดูแคลนของผม <c oughs> ใหม่ <c oughs> ถ้าศพคนตายนี่มีจริง <c oughs> ๆผมก็พร้อมที่จะเปิดใจเชื่อมันโทษทีนะเกี่ยวก้อยสัญญาอีกรอบได้ไหมเ <c oughs> พราะเมื่อกี้ฉันรู้สึกว่ามันลื่นจนนิ้วหลุดไปเลยอะโอเคมือของคุณนั่นแหละที่มีเหงื่อเป็นแบบนี้ตลอดคุณต้องไปล้างมือก่อน แล้วอย่างไรอ้ผมีเสียงล้างมือสมจริงเหลือเกินโอเคโอเคฉันว่ามาสะอาดหมดจดแล้วล่ะโอเครวดเร็วมากผมไม่เชื่อว่าคุณจะล้างอย่างถูกต้องแต่ก็ดีโอเคสรุปว่าสัญญาแล้วนะคุณรู้ใช่ไหมว่าฉันจะไม่ยอมแพ้จะกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าคุณคิดผิดทางนั้นเราคงได้ทำพอร์ตแคสต์นี้ไปจนวันตายอ่ะมาอาจจะเร็วกว่าที่คิดก็ได้มีสิ่งน่ากลัวมากมายในป่าสัตว์ในตำนานยักษ์และสิ่งแปลกปล คุณรู้ไหมผมว่ามันเยี่ยมนะที่ปล่อยให้คนฟังติดลมบนแบบนั้นนั่นเป็นการจบรายการ <you? S 1> แบบสุภาพหรือไงผมรับฟังจินตนาการของคุณได้ไม่มากนะเกรสมันเหมือนการแผ่รังสีแค่เล็กน้อยแต่ลุนแรงมากกว่านั้นหน้าของผมจะละลายเอาได้นั่น หมือนเป็นวิธีการชมเชยที่แปลกๆนะใช่คิดอย่างนั้นก็ได้โอเคทุกท่านขอบคุณที่รับฟังเราจะมีเรื่องลึกลับของโลกที่อธิบายไม่ได้อีกในตอนต่อๆไปแต่ตอนนี้ฉันจะเน้นไปยังสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนั้นในป่าตอนนี้เราเลยได้ว่าอาจจะแปลกประหลาดหรืออาจจะเป็นเรื่องจริงแอนทอนอะไรตรงข้ามกับแปลกประหลาดไร้สาระ น่ามันแรงไปหน่อยแต่ยังไงก็เป็นนิสัยคุณอยู่แล้วฉันจะไม่ว่าแล้วกันเฮ้แล้วเจอกันใหม่นะคุณผู้ฟังอันไหนจากนี้ไปฉันจะเปิดเพลงน่ากลัวน่ากลัวนะแอนทอนโอเคเป็นไงบ้างเยี่ยมเลยใช่ไหมฉันจะพิสูจน์ได้แน่ว่าคุณคิดผิดแล่คุณจะต้องเสียใจเกรซคุณต้องกดปุ่มหยุดก่อนนะนี่เรายังออกอากากันอยู่นะโอ้อันนี้เหรอไม่ไอันนี้อันนี้ตรงนี้ ผมทำเองก็ได้วะเออดีจริงเราตนนัดมาออกทีหลังก็เรียบร้อยฟังดูเซอร์เรียวมากนะอันนี้คือพอดแคสต์บีไซย์ต์โบนาไฟในตอนที่หนึ่งนะครับ